สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นำเสนอเลขดับ10ล่างสูตรที่6นะครับผมแนวทางย้อนหลัง10งวดดูไปพร้อมกันเลยนะครับผมและก็สูตรหน่วยครั้งที่2บวกร้อยครั้งที่3นะครับหน่วยครั้งที่2บวกร้อยครั้งที่3นะนี่คือสูตรนะครับ17มกราคม64นะครับ4 9 13ได้3เป็นเลขดับออก1 5หลัก10เป็นเลข1เลขดับเป็นเลข3 3ดับ3ไม่มา1กุมภา7 8 15ได้5เป็นเลขดับออก9 7หลัก10เป็นเลข9เลขดับเป็นเลข5 5ดับ5ไม่มา16กุมภา8 2เป็น10ได้0เป็นเลขดับออก3 9หลัก10เป็นเลข3เลขดับเป็นเลข0 0ดับ0ไม่มา1มีนา80เป็น8ได้8เป็นเลขดับออก7 3หลัก10เป็นเลข7เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มานะครับผมแล้วก็วันที่16มีนา80เป็น8ได้8เป็นเลขดับออก1 9หลัก10เป็นเลข1เลขดับเป็นเลข8 8ดับ8ไม่มานะครับ1เมษา2 3เป็น5ได้5เป็นเลขดับออก0 5หลัก10เป็นเลข0เลขดับเป็นเลข5 5ดับ5ไม่มา16เมษา3 3เป็น6ได้6เป็นเลขดับออก5 6หลัก10เป็นเลข5เลขดับเป็นเลข6 6ดับ6ไม่มา2พฤษภา3 4เป็น7ได้7เป็นเลขดับออก1 8หลัก10เป็นเลข1เลขดับเป็นเลข7 7ดับ7ไม่มานะครับ16พฤษภา8 2 8 4นะครับ12ได้2เป็นเลขดับนะครับ ออก1 4นะครับผมหลัก10เป็นเลข1เลขดับเป็นเลข2 2ดับ2ไม่มาแล้วก็1มิถุนา5 2เป็น7ได้7เป็นเลขดับออก4 5หลัก10เป็นเลข4นะครับผมเลขดับเป็นเลข7 7ดับ7ไม่มา16มีนาครับผม16มิถุนายนนะครับ3 9 12ได้2เป็นเลขดับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ